วันนี้คุณครูมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยคะ่ะกิจกรรมของครูมีชื่อว่าโมโบายสายลุงนั่นเองค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนะคะเดี๋ยวเราไปทำเบนยิมกันก่อนดีนกว่าค่ะ,คะเด็กๆ,กๆ,กๆถ่าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยเบนยิมของครูมีชื่อว่านิ้วมือสวัสดีค่ะถ่าเด็กๆพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะโมแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย น่อยนิ้วชี้นิ้วนางต่อมาก็เป็นนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วนางพูดไม่มือนิ้วก้อยพูดแม่มือบอกลาหินจอยเลิกกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนางต่อมาก็เป็นนิ้วกลางคือชี้นิ้วนางพูดไม่มือนิ้วเราทํากิจกรรมเป็นยิมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราไปเริ่มทําโมบายสายลุมกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆไปกันเลย อุปกรณ์กระดาษ A4 ดินสอไม้บรรทัดสัมดีกระดาษสีกันกรกาวขั้นตอนแรกเรามาทำก้อนเมฆกันก่อนคะ่ะโดยขั้นตอนแรกครูคจะนำถ้วยแบบนี้นะคะมาวางลงบนกระดาษแล้วใช้ดินสอวาดแบบนี้เลยคะ่ะจากนั้นเราก็นำกันกรมาบบตาบบัดตามบบที่เราบบได้วาดบบไว้เลยคะ่ะ I see a and เมื่อเราตัดกระดาษเป็นรูปวงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรานำกาวมาทากันได้เลยค่ะเด็กๆดึงคูนะคะจากนำกาวมาทาทีละข้างแบบนี้นะคะจากนั้นเอาวงกลมอีกอันนึงมาวางทับแล้วก็มาติดกันได้เลยค่ะจากนั้นเราก็นำสังดีมา ติดลงบนกระดาษที่เราได้ทากาวไว้เลยค่ะติดให้ทั่วเลยนะคะเด็กๆให้มันนูนๆขึ้นมาเหมือนก้อนเมตรเลยค่ะ ขั <Hello. S 2> ้นตอนต่อไปเรามาทำสายลุ้นกันค่ะเดินครูนะคะจะนำยินสอมาลากเป็นเส้นตรงแบบนี้ค่ะแต่ขั้นตอนนี้บรบกวนผู้ปกครองช่วยเด็กๆลากเส้นให้เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ จนครบทุกสีแล้วให้เด็กๆนำกันไกลมาตัดลงบนกระดาษและเมื่อเราตัดจนครบทั้งเจ็ดสีแล้วนะคะบบเรานำกาวมาทาลงบนกระดาษได้เลยค่ะจากนั้นนำไปติดลงบนก้อนเมฆแบบนี้นะคะเด็กแบบๆติดให้เท่าๆกันนะคะให้ครบทั้งเจ็ดสีเลย O Orange Yellow Green Green เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโมบายสายลุงของคุณครูค่ะ และววันนี้คุณครูก็มีทิปเล็กๆมาฝากเด็กๆกันอีกเช่นเคยค่ะโดยถ้าในบ้านเด็กๆนะคะไม่มีสัมีสามารถใช้กระดาษ A4 นํามาทําเป็นก้อนเมฆได้เลยนะคะโดยจะนํากระดาษ A4 มาฉีกเป็นชิ้นแบบนี้แล้วนํามาขยับนะคะเด็กๆให้เป็นก้อนกลมๆแล้วนําไปติดตรงบนก้อนเมฆของเราได้เลยะค่ะ แล้วอีกหนึ่งอันที่สามารถนําไปทำเป็นก้อนเมฆได้นั่นก็คือกระดาษทิชชู่นั่นเองค่ะโดยจะนํามาทําเหมือนกระดาษ A4 เลยนํามาขยำให้เป็นก้อนโคลงๆแบบนี้นะคะเด็กๆกิจกรรมศิลปะสร้างสารรค์ของครูก็ได้จบลงแล้วนะคะเด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อ,อคุณแม่ ถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมมาฝากคุณครูและเพื่อนๆในห้องเรียนได้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันในกิจกรรมหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย